ไปกลับบ้านอย่าลืมเอาของหลังรถออกนะ
ดุจริงเลย
ฮะ
ดุจริงเลย
ใช่ อยู่หลังรถอ่ะมาม่าใส่ไว้
ไม่ได้หรอกปล่อยเน่าคารถไปนั่นแหละ
เดี๋ยวจะเสียต้องออกด้วยนะ
ครับ
ครับ มาเอ้ยมีแฟนคลับมาจาก ขอนแก่นอ่ะขอถ่ายรูปไปไหนละถ่าย
มีด้วยเหรอ
ไปไหนแล้วอ่ะพี่สีแฟนคลับขอนแก่นอ่ะ
อยู่นู่น
ไม่เดินมาเหรอ
แฟนคลับขอนแก่นให้ไปถ่ายนู่น
เรียน
ต้องไปถ่ายนู่น
เหรอ จริงป่ะเอาเปล่าเล่น พูดเล่น
ไปเดินไปถ่ายกับแฟนคลับขอนแก่นหน่อยปะ
ใครวะ
เมื่อกี้แฟนคลับ
เมื่อกี้แฟนคลับนครเดินมา
อ๋อ อ๋อ
ไปไหว้อ่ะ ไปไหว้หน่อย
ที่แฟนคลับได้เลยเพิ่งส่งมาเลย
เดี๋ยวพี่นิกถ่ายแล้วกันเดี๋ยวส่องไฟ เออมันมืดไง
โอ้สปอตไลท์ไปไหนแล้วพี่หลัง
เนี่ยเดี๋ยวพี่เต้ไปเอามาอยู่
ลังให้ช่างภาพเมื่อกี้ เออวันนี้เขาส่องไฟให้ก่อนแล้วแล้วกัน
หยิบแล้ว
อะไรนะ
เห็นไปคนเดียว
ของใครนะ
เรียนอีกแล้ว
บอกแล้วมาตรงเวลาไปเลิกพอดี
อีกแล้วอีกแล้วโอ้อีกแล้ว แล้วอ่ะ
ทางนู้นก็กว่าจะเลิกอัดสองเทปโอ้ย เทปสุดท้ายหล่อมากโอ้ยอยากกลับเลย
ใครมาวันนี้
ไม่เคยมอง
ไม่รายการ 10 Minute Box มันจะเป็นคนทางบ้านไงเอาฝรั่งลูกครึ่งหล่อๆเลยวันเนี้ย
อ้าวปกติ
บีถ้าจะบีเล็งจะเล็งขนาดนั้นนะ
เป็น
เดี๋ยวไม่ชัด
เป็นคนทางบ้านรายการเนี้ย
ไม่เอาแบบกดรัวเหรอ
คือมันต้องเลือกมาแล้วมีไฟแล้ว
สปอตไลท์
มีสปอตไลท์เรียบร้อยเว้ย
ไบร์ทต้องมาวันที่นี้มีจัดรายการจะมีสปอตไลท์ด้วย
แล้ว
ไปเลือกวันได้
ใบเลือกไม่ได้
จากซื้อที่พัทยานั่นน่ะแต่ไม่ได้ไปนะ
พีฟเอาซับมันมาซับหน้าหน่อยดิหน้ามันมาก
หัวใจ
ซับมัน
มีไหม
อ๋อ โรคหัวใจ
น่าจะเจอก่อนนะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ไม่ได้ไป
เขาซื้อของไบค์คนแรกที่พี่
ตามได้ตรงนั้น
ไบค์ซื้อของไบค์คนแรกที่พี่
จะเอาซับตัวเอง
ไม่ได้คิดเลยนะมันถูกมันแพง ขายทุก
ใช่
ถ่ายยัง
ใช่เขายังเดินบอก
เป็นแบบอย่าง
เป็นแบบอย่างทุกคนเลยพูดอย่างนี้
แบบอย่างยังไงอะ
รักไว้ให้น้องซับหน้าก่อนซับด้วยนะ
ไม่จริงๆให้กับทำไมให้พี่เขา
เดินกลับมาจากเซเว่นพอดี
โอ้นี่ถ้าไปเป็นครูนะให้คะแนนเต็มเลย
ไอ้พวกนี้สอบตก
ไปกลับบ้านกันเถอะ
บ้านเลย
เราไปลงซ่อมกัน
พรุ่งนี้ไม่มาเนาะ
อุ้ยมีซ้อมหมอ
พรุ่งนี้ไม่ต้องมาแล้วทุกคน
ตัวแข็งทื่อ
ทำตา
เออตา ก็ไปไม่มาจะมาทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มีเม็ดมา
พรุ่งนี้ว่างเหรอ
มีใบว่าง
พรุ่งนี้ไปว่าง
อ๋อ เย่
แต่เม็ดไม่ว่าง
ไปเรียนไม่ใช่เหรอ
ดีว่ะ
9 โมงเลยหนังสือ
เอาให้หมดก่อนเถอะของเขา
ไปตรงนั้นถึงเนี่ยไม่ต้องหลายวันไงอีกหลายวันไง
พี่ได้มายืนตรงนี้
พี่บีพี่บีดูตั้งใจมากเลย
เครียดแทนบีเลยดูดิเล็งซะ
ไปลืมของ
วาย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 
ไว้รองเท้าไปเปิดรองเท้าดูหน่อย
คืออะไรเหรอ
ใส่ได้ปะเนี่ย
ไม่ตกลงรองเท้า
ไปเปิดให้ดูหน่อยสิอยากรู้เหมือนกันยังไม่เห็นเลย ใส่ได้ไหมอะลองยัง
รองเท้าคู่ละพันเลยนะ
ไม่ใช่แล้วทำไมบอกว่ารองเท้าสอง
รองเท้า
คู่สี่พันไง
4,600
รองเท้าที่ใส่ได้ของไบจากปนี
เออนี่ไงก็งงไงว่าอ๋อรองเท้ามือสอง
ใส่ได้เลย
สอง
ก็เขามาถึงเขาบอกว่าใบอยากได้
เขามาขาย
ไบอยากได้แฟนคลับไบ
เขาบอกอย่างนี้เออ
เขาบอกว่าไบอยากได้รองเท้าแฟนคลับไบใครอยากซื้อไหมอย่างนี้
ตามอยู่นะแฟนกลับไปอยู่ไหนแฟนกลับไป
ใส่ได้ไหมอ่ะ
หา
ได้เหรอ
เห็นหรือได้
ไม่ลอง
แล้วก็เอาไปกองไว้
เสริมได้ปะ
ได้ได้ทุกคู่เลย
แต่เห็นส้นหรือเปล่าว่าอีกที
ได้
ตอนเดินรองเท้าที่เดินเขาเดินลงมาถามว่า
สูงไหม
แต่ตอนซื้ออะถามแล้วนะว่าเสริมได้หรือเปล่า
ถามเรื่องเสริมได้ไหม
เขาก็บอกเสริมได้ปะ
บอกท่านงง
คนขายทำไมแต่บอกไม่เสริมไม่ได้
ไม่เขาถามว่าประโยคแรกที่เขาถามว่าทำไมน้องเตี้ยเหรอ ไม่เตี้ยไม่ตัว
เขินดึงกันอะ
ใช่เตี้ย
ไม่ถ้าเกิดกินอย่างนั้นไม่มีทางหรอกว่าเกิดเป็นขับขอนแก่น
บีใส่แว่นไหม
นมขวดเดียวกินไม่หมดเลย
แฟนคลับขอนแก่นไม่มาเหรอพี่เดียม
ขอนแก่นเขาก็
มันลำบากอ่ะไปรู้แล้วทำไม
ทำไม
นมมันเย็น
แล้วถ้านมไม่เย็นไหมจะกินเหรอ ก็ไม่กิน
กิน
ไม่นมอุ่นไม่
เออ ต้องห้ามเย็น
มันเสียดินมไม่เย็นมันก็เสียดิ
พอเย็นแล้วมันแบบ
ขนาดนมธรรมดามันยังไม่กินเลย
มันเป็นข้ออ้างไหมอะ
กินเหรอ
ให้ไปกิน
จะทำไหมล่ะ
ไม่ธรรมดานั่นแหละ
กับไอ้นี่กล่องพาสเจอร์ไลหลังตรงทำไมแต่กินนมสดดีกว่า
รู้สึกจะได้ท่านี้เป็น200รูปแล้วนะ ไม่เปลี่ยนท่าเลยเหรอ
ต้องยืนต้องยืน
เหนื่อยเหรอ
ท่านั้นเหรอไว้
วางรองเท้าลงก็ได้ลูก
เอาเท้าวางก่อนก็ได้
ไว้มีคนอยากได้ท่านี้
เออเอาท่านี้เอาท่านี้เออแล้วให้ไปทำ
ทุกคนต้องถอยหลังนะทางด้านโน้น
ให้ไปยืนฝั่งนี้
ทุกคนต้องถอยหลังถ่าย
นี่
ถอยหลังถอยหลังไม่ต้องยืนฝั่งนู้นยืนฝั่งนู้น
ลำบากชีวิต
หันหน้ามาทางนี้หันหน้า
สงสารศิลปินเบา
เออนั่นแหละ
ไม่
เหรอ
ไปไหน
ไม่เคยมีในหัวเลยข้างนี้
เอากูปีนไปเลย
นี่ไปให้ตัวโตเถอะทำอย่างนี้ เออนั่นแหละ
อุ้ยตายเลย
เออนั่นแหละ
ปลายนิ้วก้อยกรุณาอย่ากระดก
ดูนิ้วก้อยดูนิ้วก้อย
ปลายนิ้วก้อยกรุณาเก็บไว้
ท่านี้เลย เออนั่นแหละ
พี่สีฝันดี
พอแล้วพอแล้ว
นั่นแหละแค่นั้นพอท่านี้เออแค่นั้นพอ
นี่แหละของขนาด
จะ
ขนาด
คิดถึงนี่เลยว่ะ
เจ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  ไม่เคยร้องเพลงนี้ ตอนทูบีอ่ะ บนเวทีเลยเจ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 
ใช่ดูอยู่เห็นแล้ว
จะบอกว่าเพลงนี้ได้ยินครั้งแรกที่พัทยาแล้วแบบเพลงอะไรวะ
อ้าวเฮ้ย ทุกคนพูดพร้อมกัน มึงเป็นบ้านเดียว เสียงกูร้องมึงฟินมากเลย
พี่เรียมภารกิจพี่เรียมไม่สำเร็จนั่นน่ะ ทำไงดีอะ
อยากจะกระซิบ
ไปสวัสดีแม่หน่อยไหม
นี่ใคร
แม่เนส
อ้าวอยู่เหรอ
พี่บีมีของให้อ่ะ นู่นน่ะพี่บีมีของให้
เอาหาพี่บีไม่เจอ นี่ไหนวะ
นี่ยืนเนียนอยู่เนี่ย
เอาบีส่องไฟส่องไฟให้หน่อย
ส่องไฟเลย
อ๋อ
เออ
เออ
อะไรนะเจ้าชายแห่งหุบเขา
โปรดฟังข้า
เปิดฟังค่ะ
ฉันบอกว่าฉัน
สงสารลูก
โอ้ยหัวมันใหญ่ไปอ่ะ
มันเล็กกว่าหัวไม้
ขยายได้ขยายได้
อ๋อขยายได้เหรอ
ใช่ใช่มีรูขยายเออนั่นน่ะ
เก็บ
คือหัวใหญ่กว่ามงหัวใหญ่กว่ามง
บอกแล้วให้เล่น